สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญสมร บุญครบ วันนี้จะมาทำน้ำขิง มีน้ำเปล่า น้ำตาล แล้วก็ขิง ให้นำขิงมาใส่ในน้ำที่เดือด และรอ 15 ถึง 20 นาที ครบ 20 นาทีแล้ว ให้เอาน้ำตาลมาใส่ในน้ำขิง และคนให้น้ำตาลละลาย ตัดเลย เมื่อน้ำตาลละลายแล้ว ให้ปิดแก๊ส และนำน้ำขิงมากรอง
รสชาติชินะคะ
ให้นำน้ำขิงใส่แก้วและรับประทานได้เลยค่ะ ประโยชน์ของมันคือช่วยให้ไม่เวียนหัว ขอบคุณ